ครับ สวัสดีครับ วันนี้ว่าจะมาแก๋งผักเจียงดา ใส่ป๋าแห้งอ่อยผักละแหหน้อย วัตถุก็มีผักเจียงดา เนี่ยมัดนึ่งมันบ่ได้สักถ้วยนะครับ ใส่ผักละแหหน้อย ใส่ป๋าแห้ง วัตถุดิบก็มีป๋าแห้ง มะเขือส้ม หอมขาว หอมแดง พริกขี้หนูแห้ง ป๋าฮ้า กะปิ ครับ สวัสดีครับ พอดีจะเริ่มแล้ว เริ่มก๋านทำแล้ว ใส่เกลือก่อนเนอะ ตะกี้ใส่เกลือ ตำพริกหื้อมันแหลกละเอียดเสียก่อน หอมขาวนะครับ หอมขาวก่อนเนอะ เดี๋ยวหอมขาวใส่ก่อน หอมขาวใส่ปุ๊บก็ใส่กะปิ กะปิใส่แล้วครับ กะปิใส่หน้อยเนาะ ใส่กะปิ ฮ้าหน้อยนะครับ เอาหื้อมันหอม ใส่ฮ้าหน้อยนึ่ง ต่อไปหอมแดงครับ สุดท้ายมาหอมแดงนะครับ สักสองหัว ครับ ก็จะต้องเอาป๋าแห้งครับ ป๋าแห้งนี่คือเอาไปย่างไฟก่อนนะครับ มันจะได้หอม แล้วเอามาโขลกตวยน้ำพริกนะครับ โขลกตวยน้ำพริก ตำหื้อมันเข้าละเอียดกั๋น เวลาเฮาแก๋งผักออกมามันจะได้หนัว น้ำมันก็น่าจะสดลำหน่อย ตำหื้อมันเข้ากับพริกกับเกลือละ โอเค ได้ตี้ละ ได้ตี้ละ เดี๋ยวเฮาก็หยุดเรื่องน้ำพริกก่อน เฮาจะไปเริ่มไปตี้หม้อไฟพุ้นละ อันดับแรกก็จะแก๋งแล้วเนอะ บ่าเดี่ยวนี้นะ เปิดไฟนะ เปิดไฟแก๊สก่อน เปิดโป๊ะน้ำใส่ก่อน น้ำใส่ละ ต้มก่อน น้ำใส่ก็เอาพริกแก๋งใส่เลย เอาพริกมาใส่เลย พริกมาใส่เลย นะ ตี๋ๆ มันแตกหน้อย ตี๋ๆ มันแตกหน้อย เพื่อมันจะฮ้อน ตี้ในครก ตี้ในครก เฮาก็เอาน้ำใส่ครกหน่อย เพราะว่าน้ำในครกนะ เพราะว่ามันจะลำหน่อย มันจะหอมครกอะฮะ <laughs> ถ้าอยากหอมครก แต่ว่าใส่น้ำในครกแล้วมันใส่น้ำตวยมันจะลำเนี่ย ล้างก่อน ล้างเทใส่ เทแล้วครับ เท ยกเทเลย ยกเทหม้อค้างเลย ใส่หม้อค้างเลย เฮาจะรอน้ำมันเดือดก่อน เดี๋ยวรอน้ำมันเดือด <coughs> แล้วก็อุปกรณ์ก็ค้าง <coughs> ผักเจียงดาเหีย ผักเจียงดาเหีย เขือส้มเหียนะครับ หมู่นั้นนี่มันพร้อมหมดละ เพราะเฮาปรุงเข้าไปในแก๋งเรียบร้อยละ รอเวลา เดี๋ยวรอเวลามันเดือดอย่างเดียว โอเคแล้วครับ น้ำเริ่มเดือดละ น้ำเริ่มเดือดละ เฮาจะเริ่ม เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักแล้วเด้อ จะใส่ผักก่อนละ <coughs> อันดับแรกใส่ผักเจียงดาก่อน ผักเจียงดาลงในหม้อ แก๋งมันเกือบสุกก่อน แก๋งมันเกือบสุก ก็อย่างว่านะครับ เฮากิ๋นกับแก๋งผักเจียงดาก็จะบ่มีจิ๊นเนี่ย ตะกี้ต๋ำป๋าแห้งใส่อย่างเดียว เดี๋ยวหื้อได้ทอดจิ๊นแกมตวยอะ ทอดจิ๊นแกมกับผัดถั่วน้อยครับ บ้านเฮาน่ะถั่วลันเตา คนไทยเปิ้นฮ้องถั่วลันเตา ลันเตากะ บ้านเฮาฮ้องถั่วน้อย โอเค มันสลบสลายละกา มันล่มละกา เฮาก็เริ่มเอาเขือส้มใส่เลย ลงใส่เลย เพื่อตัดยางมัน ตัดยางของไอ้ผักเจียงดา เพิ่มรสชาติมันแหมหน่อย แก๋งจ๋นว่าดูผักมันล่มละกา มันสุกละกา เฮาค่อยเอาผักละใส่นะครับ ครับ ไอ้ตี้ลืมมาได้ก็ใส่ผงนัวหื้อหน่อยเนาะ ใส่สักเกิ่งจ๊อน เกิ่งช้อนชานะครับ ใส่นักก็ได้ไขว่า เออ กิ๋นไปหัวจะลงจะล้าน หัวจะลุงลังละเมาะ เอาไว้ใส่หื้อหน่อย เอาละครับ มันล่มดีแล้วเนาะ มันล่มมันสุกแล้ว เฮาดูสถามัน ผักนั้นมันดูบ่เมินครับ แก๋งอะ แล้วก็เฮาก็จะเอาผักละลงอ่อยละ ผักละลงอ่อย ผักละอ่อยเลย <coughs> มันหอม เอาหื้อมันหอมหน่อย โอ้ กลิ่นหอมอะ กลิ่นหอมตึงดัง โทษ อยากกิ๋นข้าวแล้วเน่อ ผักละนี่บ่ต้องไปใส่มันเมินครับ เพราะว่ามันโดน <coughs> ไฟกำเดียวแล้วมันก็ส่งก็กลิ่น เฮาเอากลิ่นมันตวย ถ้าเฮาไปล่มเป๋นเหลืองเลยมันจะบ่ลำละ ครับ เดี๋ยวลองจิมไปก่อนเนาะ ว่ารสชาตินี่เป๋นไง สุดยอด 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 เผ็ดหน่อย เพราะผมชอบกิ๋นรสจัดอยู่ละ เข้าตี้พอดี แต่อย่างน้อยก็ต้องตบตูดด้วยน้ำป๋าครับเนอะ เอาน้ำป๋าหื้อหน้อย ตัดเปิ้นตอน สัก 1 จ๊อน 1 จ๊อนโต๊ะนะครับ โอเค ต่อไปก็โอเคละ เรียบร้อยละ กดได้เลยครับ ตักเสิร์ฟได้เลย